ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะสอนเกี่ยวกับการลง Windows หรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องมีโปรแกรมนี้ครับ โปรแกรม Winrar นะครับ ในการแตกไฟล์นะครับมาทำแบบนี้นะครับ พิมพ์คำนี้ลงไปครับ Winrar ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ win ขีดกลางแล้วก็ rar.com นะครับ ตัวนี้นะครับ มาแล้วก็จะเจอตัวนี้เลยเป็นเวอร์ชัน6 นะครับ Winrar 6 64 บิต ตัวนี้โหลดลงไปเลยนะครับ ก็จะดาวน์โหลดลงมานะครับ เห็นไหมครับ Winrar 6 มาแล้วนะครับ ก็ Open File ได้เลยนะครับ ถ้าใช้ Microsoft Edge นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็คือให้เข้าไปที่ This PC นะครับ แล้วก็ไปยังโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเจอ Winrar x64 ตัวนี้นะครับ ติดตั้งลงไปก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ติดตั้งลงไปเราจะไม่สามารถแตกไฟล์ Windows ได้ หรือไม่สามารถแตกไฟล์อื่นๆได้นะครับ โปรแกรม Winrar ตัวนี้ครับสามารถแตกไฟล์ ISO ของ Windows ได้นะครับ เดี๋ยวกด install ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ มาดูครับนี่ครับตัวนี้ครับก่อนที่จะเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีคำว่า ISO ให้เลือกนะครับ ผมคลิกตัวนี้เลย Toggle All นะครับ ให้มันแตกไฟล์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ done ครับ เรียบร้อยครับสำหรับลงโปรแกรม Winrar นะครับ